ต่างชาติมาเมืองไทยแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะบอกว่ารู้ไหมว่านี่ไม่ใช่ไมอามี่นะจ๊ะที่นี่คือประเทศไทยเธอดูถนนหนทางแล้วก็ตึกที่นี่สิโอ้โหคือแบบว่าสวยจริงๆฉันไม่คิดเลยนะว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีถนนสวยงามขนาดนี้ที่นี่คือพัทยามีหลายคนนะมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหไปเปรียบเทียบกับไมอามี่เลยเหรอนั่นบางคนก็บอกว่าจุดนี้เนี่ยมีโครงการใหญ่ขึ้นเยอะมากๆตอนแรกเราก็ไม่เชื่อนะแต่พอเปิดภาพดูแล้วก็เทียบกับที่พัทยาเอ้ยเหมือนจริงๆอะบางคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าต้องบอกว่าที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่ไมอามี่นะจ๊ะเนี่ยดูสิถนนคือสวยมากๆเพราะว่าเอาสายไฟลงดินแล้วบางคนบอกอุ๊ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ยไม่เห็นสายไฟฟ้าเลยบางคนบอกว่าอันนี้เป็นถนนที่ตัดใหม่สายไฟเอาลงดินไปเรียบร้อยละถ้าใครอยากเห็นแล้วก็ไปดูได้เลยอยู่แถวแถวหาดจอมเทียนสวยมากๆบางคนบอกเฮ้ยตกใจอ่ะนี่เราคนไทยเรายังไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าที่นี่เป็นประเทศไทยเหรอนี่สวยจริงๆบางคนบอกว่าลองไปเดินตอนหน้าหนาวช่วงเย็นๆสิโอ้โหสวยมากๆเลยอ่ะแต่แถวนั้นน่ะบางทีก็แอบเปลี่ยวนะบางคนบอกทำสวยแบบนั้นแสดงว่าต่างชาติอยู่ตรงนั้นเยอะแน่ๆเลยอ่ะมีคนบอกว่าเยอะมากๆโรงแรมที่ขึ้นก็เยอะอพาร์ตเมนต์ก็เยอะส่วนตึกสูงๆอันนั้นน่ะไม่ใช่โรงแรมนะจ๊ะเป็นคอนโดของลุมพินีบางคนบอกว่าเห็นตอนแรกไม่เชื่อเลยอะว่าเป็นเมืองไทยเพราะว่าไม่มีสายไฟเนี่ยสิแล้วก็มีหลายๆคนเลยนะมาคอมเมนต์บอกว่าขอโทษนะช่วยบอกพิกัดหน่อยเถอะว่าที่เนี่ยคือที่ไหนอยากจะไปเห็นจังเลยมีคนมาตอบนะบอกว่าที่หาดจอมเทียนพัทยาสายสองมาดูได้เลยค่ะสวยงามมากๆแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะโผล่มาอีกละประหลาดประหลาดแบบนี้คอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่ประเทศไทยแต่ที่นี่คือประเทศกัมพูชาโอ้โหมีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเป็นประเทศที่ชอบมาไล่เคลมประเทศอื่นทำได้แค่เพียงก๊อปปี้แล้วก็แปะธงถนนแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมีตรงไหนช่วยบอก location มาด้วยนะจ๊ะประเทศตัวเองเนี่ยเอาแต่ไล่เคลมคนอื่นเซเลสค่ะบอกว่าโอ้โหแบบนี้ไม่ต้องไปไมอามี่แล้วสิเนาะในเมื่อประเทศไทยมีวิวที่สวยงามขนาดนี้ทั้งมีต้นปาล์มและดูถนนสิฉันน่ะอยู่แบบนั้นได้ตลอดทั้งวันเลยนะขอจองตั๋วเที่ยวเดียวแล้วไม่ต้องกลับมาแล้วได้ไหมเนี่ยแอนเจล่าบอกว่าโอ้โหถนนที่พัทยาดูสวยกว่าในกรุงเทพอีกนะเนี่ยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดที่พัทยากับภูเก็ตมีรถไฟฟ้าแบบกรุงเทพนะโอ้โหจะต้องแบบสุดยอดแน่ๆเลยอะแคทเธอรีนค่ะบอกว่าตอนแรกที่ฉันเห็นฉันอ่านว่าที่นี่ไม่ใช่ไมอามี่ที่นี่ไม่ใช่ประเทศอะไรตอนแรกฉันงงอยู่ว่าตกลงที่นี่คือประเทศอะไรอ้อเพิ่งรู้ว่าที่นี่เป็นประเทศไทยนะเนี่ยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถนนเส้นเนี่ยเมื่อก่อนนะโอ้โหขี่ไม่ได้เลยนะขี่เพลินๆแล้วลงหลุมอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เขาทำถนนใหม่แล้วจ้ะทั้งสวยทั้งสะอาดสายไฟก็ไม่มี แต่อยากบอกว่าระหว่างที่กวาดสายตาดูคร่าวๆเนี่ย โอ้โห คือมีคอมเมนต์ข้างบ้านมาคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยว่า this is Cambo อ่านแล้วแบบตกใจมากๆเลยค่ะ ต่างชาติบางคนก็มาคอมเมนต์นะบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นป่าตองภูเก็ตหรือเปล่า มีคนมาตอบให้ค่ะ บอกว่าไม่ใช่จ้ะ ที่นี่คือพัทยานะจ๊ะ แล้วมาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ ต่างชาติคนนี้คงจะชอบถนนในเมืองไทยมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าอีกวันหนึ่ง เวลาดีตีสี่ฉันลองตัดสินใจลงไปเดินเล่น ดูสิ นี่คือด้านล่าง ฉันขอบอกเลยนะ ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าปลอดภัยจริงๆ ปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปเที่ยวในหลายประเทศแล้วนะ ฉันน่ะสามารถจะเดินไปไหนมาไหนก็ได้ในช่วงเวลาตีสี่โดยที่ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆ ก็คือมี เซเว่น อีเลฟเว่น ให้ด้วยเนี่ยแหละเอมมี่มาคอมเมนต์นะบอกว่าตามสถิติก็ไม่ได้ปลอดภัยมากขนาดนั้นนะ แต่ว่าครีเอเตอร์มาตอบให้เลยนะ บอกว่าฉันเพิ่งมาจากประเทศโคลัมเบีย ขอบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยดีกว่าโคลัมเบียเยอะมากๆ โอลิเวอร์บอกว่าในประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยจริงๆ เพราะว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี แต่ว่าทุกวันนี้มีชาวต่างชาติประหลาดๆจำนวนมากมายเลยนะ ชอบมาเที่ยวที่พัทยา พวกเขาอะชอบทำตัวเมา บางคนก็ทำตัวกร่าง ครีเอเตอร์ก็บอกว่าฉันก็เข้าใจว่าไม่มีประเทศไหนที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าการที่จะมาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยปลอดภัยมากๆ หากบางคนบอกว่าเปรียบเทียบกับสิงคโปร์แล้ว สิงคโปร์ยังดูปลอดภัยกว่าไทย อันนั้นฉันก็เข้าใจ แต่ว่าไม่รู้สินะ ตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทยฉันมาเที่ยวพัทยา และฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยมากๆเลยแหละอาดิอุสมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าขนาดตอนกลางคืนประเทศไทยยังดูปลอดภัยเลย ขอบอกเลยนะ เปรียบเทียบกับหลายๆประเทศที่ฉันไปเที่ยวมา ครีเอเตอร์บอกว่าแน่นอนประเทศไทยเนี่ยแม้ในยามค่ำคืนก็มีช่วงเวลาที่สุดแสนจะสงบสุข ได้ยินแต่เสียงนก แล้วก็ไม่ค่อยมีเสียงคนมากนัก ฉันชอบตรงนี้นี่แหละอ้อแต่บางทีจะได้ยินเสียงหมาเห่านิดนึงนะอาดิอุสค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอเจอสุนัขตามข้างทางเนี่ย ฉันรู้สึกว่านั่นน่ะยิ่งปลอดภัยเลยนะ เพราะว่าเจ้าสุนัขอะมันจะช่วยคอยดูแลให้ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางตัวเนี่ยมันจะดูน่าเกรงขามก็ตามนัตตี้มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่ามาเที่ยวพัทยาแล้วเธอรู้สึกยังไงบ้าง ครีเอเตอร์ตอบค่ะ บอกว่าอันนี้ฉันขอตอบตามตรงเลยนะ ฉันน่ะมาอยู่ในโซนที่ไม่ค่อยมีผู้คนเยอะมากนัก ฉันรู้สึกว่าที่เนี่ยสงบสุขมากๆ ฉันน่ะชอบจริงๆเลยที่หาดจอมเทียนชเรคค่ะบอกว่าจริงๆตีสี่ก็ไม่เช้ามากนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเธอลองมาเที่ยวที่กรุงเทพตีสี่เนี่ย บางคนก็เริ่มที่จะออกมาใช้ชีวิต ผู้คนที่ขายของเขาก็เริ่มมาใช้ชีวิตของเขาแล้วล่ะ ดาด้าบอกว่าฉันรู้สึกปลอดภัยมากๆเลย ตอนนี้ฉันมาเที่ยวที่กรุงเทพ รู้มาตอนที่ฉันอยู่ในลอนดอน ไปเดินแมนเชสเตอร์เบอร์มิงแฮม ฉันยังรู้สึกว่าอันตรายกว่าเดินในกรุงเทพอีกอะแต่ว่าต้องยอมรับว่าอีกสองที่นั่นก็คือสิงคโปร์และกัวลาลัมเปอร์ ก็เป็นเมืองที่ปลอดภัยมากๆเช่นกันแฮมฟิลส์มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันมาเที่ยวเมืองไทยเป็นเวลาสองสัปดาห์ ขอบอกเลยนะ ว่าสามารถเดินได้ทั้งวันทั้งคืนจริงๆ คุณจะรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไม่น่าเชื่อ แดนนี่บอกว่าลองไปเที่ยวที่บราซิลดูสิจ๊ะครีเอเตอร์บอกว่าฉันไปมาแล้ว ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะเพื่อน แล้วก็มีคอมเมนต์จากข้างบ้านอีกแล้ว มาถามว่าคุณคิดว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าไอซ์แลนด์ค่ะมาคอมเมนต์ให้บอกว่า เออเท่าที่ฉันรู้มาเนี่ย เหมือนกับว่าที่นั่นมีโจรทั้งเมืองเลยนะ วิเชอร์มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าก็เท่าที่เห็นมีครีเอเตอร์ดัง เพิ่งจะออกข่าวมาว่าไปเจออะไรบ้างที่ประเทศกัมพูชา <laughs> จำได้เลย เพิ่งจะออกข่าวไม่นานแหมสุดท้ายออกมาแก้ตัวให้กันพรึบพรับ เฮนรี่ค่ะบอกว่าถึงแม้ว่าจะปลอดภัยยังไงก็แล้วแต่เวลาคุณเดินอย่าประมาทอย่างเด็ดขาด จะต้องระมัดระวังตลอดเวลาอามานี่มาตอบนะบอกว่าจริงๆก็ต้องทุกๆที่แหละเนาะเวลาเราเดินทางหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องระมัดระวัง แต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยความน่ากลัวแล้วก็ความปลอดภัย เรียกว่าดีกว่าประเทศอื่นๆที่ฉันเคยไปมาเลยนะเคนจิมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจริงเลย ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยอะดีกว่าประเทศอื่นเยอะ เพียงแค่เดินแล้วก็ระมัดระวังเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้เป็นประเทศที่อันตรายเลยแล้วก็มีเมนมาเมนอีกแล้วนะคะบอกว่าขอถามความคิดเห็นโดยตรงนิดนึงเถอะในฐานะที่คุณเป็นชาวต่างชาติ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับความปลอดภัยของกัมพูชา เคยได้ยินเรื่องราวที่แย่ๆบ้างไหมเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังเก็บข้อมูลอยู่เดวิดมาตอบนะบอกว่าให้ฉันมาเที่ยวกัมพูชาฉันรู้สึกว่าเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยดีกว่าเยอะเลยและเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ